จะบอกใบ้เรื่องรักหรือเปล่า เปิดสาเหตุทำไมเปแอสเชมอบเสื้อเบอร์ 75 ให้ลิซ่า หลังจากที่ลิซ่า blackpink ครับหรือลิซ่า ลลิษา มโนบาลสมาชิกวง blackpink เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังระดับโลกนะครับ เธอนั้นได้เข้าไปร่วมชมเกม ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ ห้า ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงทีมจากฝรั่งเศสอย่างลีกเอิง พบกับสาลิกาดง newcastle ครับทีมของพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษที่สนามปาร์คเดอะแพงครับในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อคืนวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา จากนั้นอีกไม่นานครับก็ได้มีภาพของนัสเซอร์อัล เคไลฟี่ประธานสโมสรคนดังของเปแอสเชนะครับมอบเสื้อแข่งหมายเลข 75 และสกรีนชื่อของลิซ่าครับที่ด้านหลังให้แก่ป๊อปสตาร์ชาวไทยทำให้เกิดข้อสงสัยกันครับว่าที่ตีความกันไปต่างๆนานาทำไมปารีสนั้นจึงมอบเสื้อเบอร์ 75 ให้แก่ลิซ่าซึ่งความเป็นไปได้นะครับก็มี 75 นั้นครับก็คือรหัสไปรษณีย์สองตัวของกรุงปารีสซึ่งเป็นที่ตั้งของ เปแอสเช ด้วย และที่สำคัญนะครับก็คือเมืองหลวงของฝรั่งเศสยังเป็นสถานที่เกิดของเฟเดริกอาโนมหาเศรษฐีหนุ่มที่กำลังมีข่าวออกเดทกับลิซ่านั่นเอง และทั้งสองนั้นก็ได้เข้าไปร่วมชมเกมนี้ด้วย ก่อนหน้านี้ครับ เปแอสเช นั้นเคยมอบเสื้อพร้อมเบอร์ให้แก่คนดังระดับโลกมาแล้วหลายคน เช่นสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ สาม ซึ่งพระองค์นั้นก็ได้รับหมายเลข สาม ขณะที่คาบิบนูมาโกเมดอฟครับยอดนักต่อสู้ ยู เอฟ ซี ก็ได้เสื้อหมายเลข สิบ ส่วนเซเลนาวิลเลียมครับอดีตยอดนักเทนนิสชาวอเมริกัน ก็ได้รับเสื้อหมายเลขหนึ่งครับที่น่าจะสื่อถึงการเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลของวงการเทนนิสหญิงของโลก หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนครับมีข้อมูลเกี่ยวกับลิซ่าเบอร์ 75 นี้ครับเอามาแชร์บอกแอดกันด้วยนะจ๊ะ
Just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want